สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Mazda 2 กันนะครับ ตัวนี้นะครับ สีสันสวยงามนะครับผม เครื่องดีแอร์เย็นเลยนะครับ ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ ราคาจับต้องได้เลยนะครับผม นี่ครับ ใครได้ไปคันนี้คุ้มนะครับ รถสีเดิมบางทั้งคันเลยครับผม ดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับคันนี้ นี่ครับ รถสวยๆเลยครับผม ชมภายในกันนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับผมคันนี้ นี่ครับแอร์แบ็กนะครับ คู่หน้านะครับพวงมาลัย power นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม นี่ครับภายในครับผม ครับ สตาร์ทดูนะครับ เลขไมล์นะครับ 123,952 กิโลเมตรนะครับผม ชมเครื่องกันครับ เครื่องนิ่ง ๆ เลยนะครับ คันนี้ นี่ครับ นิ่งเงียบเลยนะครับผม คันนี้สวยๆเลย นี่ครับ สวยวันนี้ก็ป้ายแดงนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสวัสดีครับ